สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน พบพ้อกับสาวบุ๋มแม่ค้าหมูพวงเนื้อพวงอีกแล้วจ้า ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดเวียกกันเลยจ้า เฮ็ดเวียกกันเลยพ่อใหญ่เลาก็สินึ่งข้าวตาตามหน้าที่ของเลาไปเลาก็สินึ่งข้าวมื้อละนึ่งเทื่อหนึ่งเราก็สินึ่งสองเตานะคะ ส่วนสาวบุ๋มก็สิลุกมาปั่นบักพริกจิ้มแจ่วน้ำปลาร้าสูตรผีบอกของสาวบุ๋มนี่ล่ะพี่น้อง นี่ก็ใส่บักพริกใส่ถุงมัดไป ใส่แจ่วมัดไปพ่อใหญ่เลาก็สินึ่งข้าวไปของเลา บัดนี้สาวบุ๋มก็สิสลับหน้าที่มาจอกข้าวเด้บาดนี้จอกข้าวใส่ถุงใส่กะลังไปเด้พี่น้อง ห้องน้อยน้อยเฮ็ดได้อยู่เด้อ เห็นแต่ว่าห้องน้อยน้อยใน กอทอมอนี่ก็เฮ็ดได้อยู่เด้พี่น้อง เฮ็ดได้ซุอย่างล่ะมันอยู่นำใจเรานี่ล่ะแม่นบ่จ้า จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวบุ๋มแหน่ ให้สาวบุ๋มก็กรอกข้าวไป กรอกข้าวไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ บัดนี้มันก็จอกบ่ทันก็เอิ้นพ่อใหญ่มาซอยกันแหล้วพี่น้อง นึ่งเทื่อละสองหวดปานนี้เนาะ นึ่งเทื่อละสองหวดเราก็ต้องซอยกันจอกซอยกันกรอกใส่ถุงหั้นแหล้ว ขนาดข้าวมันก็สิแข็งก่อนซั้นล่ะหญิงหญิง ฉันก็ฟ้าวเดะบาดนี้ พ่อใหญ่พ่อใหญ่มาซอยแหน่ โอ๊ย จักแม่นใช้ เพิ่นว่าเดะเพิ่นจ่มตามประสาเพิ่นไปเดะ ฉันก็กรอกไปนี่ล่ะจ้ะ เนี่ย เบิ่งพ่อใหญ่เลาเฮ็ดนำเลาก็เบิ่งโทรศัพท์นำเป็นตาคันแข้วตั่วตื่นขึ้นมานอนเบิ่งแต่โทรศัพท์นี่ ฉันคันแข้วตั่วหญิงหญิง ผัวผู้ใดเป็นคือผัวฉันแหน่ หิ มาซอยจอกข้าวเมียฟ้าวแล้วนี่นะ นี่ นี่ล่ะพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าในกรุงเทพเนี่ยฉันก็ละออกมาขายแล้วเด้ แปดโมงฉันก็ออกมาแล้วเด้พี่น้อง ฉันตื่นตั้งแต่ตีสี่มานึ่งข้าว มานึ่งข้าวมาปั่นน้ำจิ้มจิ้มแจ่วของฉัน บัดนี้แปดโมงฉันก็ออกมาเด้ เนี่ยฉันก็เริ่มแล้วพ่อใหญ่เลาก็เริ่มทำการแสดงแล้ว อาจสิดังแหน่เด้อจ้ะหญิงหญิง ฉันย่างพากนำทางแหมหญิงหญิง ฉันย่างพากงามบ่หญิงหญิงเนื้อในนี่บ่แม่นซี้นเดะนี่บ่แม่นหมูเดะนี่ ซี้นย่างของฉันเดะนี่หญิงหญิง เนี่ยพ่อใหญ่เลาก็ย่าง ย่างงามงามพ่อใหญ่ มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะหญิงหญิง เป็นวันอาทิตย์ คนก็บ่ปานใด คนก็บ่ได้เฮ็ดงานมื้อนี้ เอาละเอาละหญิงหญิง ฉันก็สิทำการแสดงไปนำทางไปเรื่อยๆก่อนเด้อจ้า เป็นจั่งใดล่ะงามบ่นี่พ่อใหญ่เลาก็สิสลับกันลงระหว่างเนื้อกับหมูเด้หญิงหญิง ฉันก็สิมีเนื้อ เนื้อกับหมูนี่ล่ะหญิงหญิงเนี่ย ฉันก็สิเริ่มลงหมูแหน่สลับกันไปเนาะหญิงหญิงเนาะ เป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่เธอว่า โอ๊ย สิให้พากย์แหน่ก็บ่ได้พ่อใหญ่เลาก็ฟ้าวยู้ไปหญิงหญิง เลาก็ฟ้าวยู้ พู้นลูกค้าก็เอิ้นนำดาก ซั้นแหล้วขายของฟ้าวฟ้าวแล่นขายเอาเดะเดี๋ยวนี้น่ะพ่อใหญ่น่ะ พอแต่ฉันจ่มพอแต่ฉันด่าเอานี่ล่ะจั่งแม่นฟ้าว จักเพิ่นฟ้าวไปเดเดะ เพิ่นฟ้าวไปหาผู้แสผู้สาวหม้องใดบุนี่ เฮ้ย เว้าแล้วก็สูนนี่ อืม ลูกค้าก็มา นี่ล่ะจ้า อาชีพของฉัน